วัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ คัพ คราฟ ครัช รายการที่จะพาไปคุยเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญในภาษาไทย
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องคำลงท้ายสุภาพของคนไทย ที่ใครๆ ก็ต้องเคยใช้
เอาล่ะครับ ก่อนอื่นผมต้องยอมรับเลยว่าตอนเด็กๆ ผมสับสนมากครับ เคยหลุดพูดว่าไปค่ะ จนเพื่อนล้อทั้งห้องเลย
<laughs> น่าสงสาร แต่ไม่เป็นไร ผู้หญิงบางทีก็เผลอพูดว่าครับเหมือนกัน อย่างฉันเองเวลาคุยกับเพื่อนผู้ชายเยอะๆ บางทีก็เลียนจนติดปาก
นั่นไง สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นคำเพี้ยนๆ อย่างครับ ครับ หรือแม้แต่ครัชเอาไว้ใช้เวลาแชทกับเพื่อนให้ดูน่ารัก
ใช่ อย่างเพื่อนฉันบางคนทักมา หวัดดีครัชแบบลากเสียงยาวมาก เหมือนจะสุภาพ แต่ก็ตลกไปด้วยในตัว
แต่ต้องยอมรับนะ ว่าแม้มันจะเป็นมุกขำๆ แต่จริง ๆ แล้วครับกับค่ะ มีความหมายเชิงวัฒนธรรมที่ลึกมาก เป็นการแสดงความเคารพและความสุภาพของคนไทย
ถูกต้อง และสำหรับผู้หญิงก็จะมีทั้งคะ และค่ะ ที่ต้องใช้ให้ถูก ถ้าเป็นการตอบรับ หรือการถามสั้นๆ ต้องใช้คะ เช่นมีคนเรียกชื่อเราก็ตอบว่า คะ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนกว่าผู้ชายเยอะเลย ผมนี่โชคดีใช้ครับตัวเดียวจบเลย
แต่ผู้ชายก็ใช่ว่าจะง่ายเสมอไป เพราะบางทีดันไปเขียนเป็นคัฟหรือครับบบาบจนกลายเป็นภาษาวัยรุ่น เวลาแชทกับแฟนก็ดูน่ารักดี แต่ถ้าไปพูดในงานประชุมผู้ใหญ่ อาจจะโดนมองหน้าได้
โอ้โหจริง ลองนึกภาพผมยกไมค์ขึ้นแล้วพูดว่า สวัสดีครัช โอ้โห ผู้ใหญ่คงช็อก
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องรู้จักกาลเทศะว่าจะใช้กับใคร ใช้ในโอกาสไหนถึงจะเหมาะสม
สรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นครับ ค่ะ หรือเวอร์ชั่นดัดแปลงอย่างครับ ครับ ครัช มันก็เพื่อนก็ดี
ใช่ คำเล็กพยางค์เดียว แต่ถ้าใช้ถูกที่ถูกเวลาก็ช่วยสร้างความประทับใจได้เยอะเลย